ครับก็ขอโอกาส ท่าน อาจารย์ท่านพระครูหรือเจ้าอธิการนิพนธ์สิริพัทโท เจ้าคณะตำบลกุดบงเขต3พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพ คุณโยมสมทรง โยมจันดีนาเสถียร พร้อมด้วย ญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทุกท่านทุกคน วันนี้ท่านเจ้าภาพได้มีศรัทธา จะได้บรรพชาอุปสมบท ลูกชาย คือนาคณัฐวุฒินาเสถียร ซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าท่านเจ้าภาพ เป็นผู้มีจิตศรัทธา ปรารถนาที่จะฟังพระธรรมเทศนา ฟังธรรมเพื่อจะได้เกิด สติปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ ดังนั้นอาตมาภาพ ก็จะได้นำธรรมะ มาแสดง ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา สักเล็กน้อย ญาติโยมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 มกราคม 2567 ท่านเจ้าภาพ ได้มีจิตประสงค์จำนง ที่จะบวชลูกชายของตนเอง ไว้ในศาสนา แล้วก็ได้บอกกล่าว แก่ญาติพี่น้องได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ การที่ บุคคลได้บวชลูกของตนเอง อย่างเช่นท่านเจ้าภาพเนี่ย ก็ถือว่า เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของบุญกุศล ถึงแม้เราจะ มีความเป็นอยู่มีฐานะ อะไรที่พออยู่พอกิน เจริญรุ่งเรือง บางญาติบางโยมอาจจะคิดว่าโอ้ยเราก็พอมีอยู่มีกิน ไม่ต้อง ไป อาศัยบุญหรือว่าทำบุญอะไรหรอก เรามีการมีงานทำแล้วฐานะเราก็ดีแล้ว อันนี้ก็อยากให้ญาติโยมพิจารณาว่า ถึงแม้เราจะมีฐานะมีตำแหน่ง มีการงานที่มั่นคงก็ตาม แต่ว่าเรื่องของบุญนี้เราก็ต้องทำเหมือนเดิม เพราะว่าบุญนี้มันจะไป ส่งไปเสริม ไปค้ำชูไปอุดหนุนไปรักษาไปป้องกัน ให้เราเนี่ยมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ญาติโยมเห็นไหมว่าบางคน บางท่านที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ นะเขาก็จะมีการทำบุญเพื่ออะไรญาติโยมก็เพื่อจะให้บุญเนี่ยไปอุดหนุน ไปค้ำชู ไปคุ้มครองไปรักษาป้องกัน ให้ฐานะให้ตำแหน่งของเขา มีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรือง นะผู้มีปัญญาเนี่ยเขาจะคิดแบบนั้น ญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านเจ้าภาพวันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าการบวชลูกบวชหลาน ท่านว่าได้บุญได้กุศลมาก ดังที่ท่านโบราณอาจารย์พูดไว้ว่าการที่บุคคลใดได้บวชข้าทาสบริวารของตนเองให้เป็นภิกษุ หรือให้เป็นสามเณร จะได้อานิสงส์ถึง8 กัป บุคคลใด ได้บวชลูกบวชหลานของตนเอง ให้เป็นภิกษุจะได้อานิสงส์ถึง32 กัป บุคคลใด มีศรัทธา หาเงินหาทอง ซื้อเครื่องอัฐบริขารมาบวชตนเองให้เป็นภิกษุ จะได้อานิสงส์ถึง64 กัป คำว่ากัปเนี่ยคืออะไรญาติโยม คำว่ากัปก็คือการระยะเวลาที่ยาวนานมาก โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่า มีกำแพงเมืองเมืองหนึ่งสูงได้1 โยชน์ ก็เท่ากับ16 กิโลนี่แหละ สูง16 กิโล กว้าง16 กิโลสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ทุก100 ปีจะมีเทวดาเอาเมล็ดผักกาดมาทิ้งลงในกำแพงนั้นจนเมล็ดผักกาดนี่สูงท่วมกำแพง นะญาติโยมว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือท่านเปรียบเหมือนกับมีภูเขาลูกหนึ่ง สูงได้16 กิโลกว้าง16 กิโล ทุก100 ปีจะมีเทวดาเอาผ้าอันมีความละเอียดเหมือนกับควันไฟเนี่ยมาลูบครั้งหนึ่ง ทุก100 ปีเอาผ้าที่ละเอียดนั้นมาลูบครั้งหนึ่ง จนภูเขานั้นราบเป็นหน้ากอง นั่นท่านว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์ แล้วเราญาติโยมจะได้อะไรล่ะในระยะเวลาหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์เนี่ย ก็จะได้มีหนึ่งอายุ สองวรรณะสุขะพละแล้วก็มียศ อันเป็นทิพย์ เนี่ยได้เสวยความสุขด้วยอายุวรรณะสุขะพละยศ อยู่ตลอดไปตลอดไปเกิดมาชาติใดครั้งใดก็ได้ประสบแต่อายุวรรณะสุขะพละยศอยู่อย่างนี้ตลอดหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์ ถ้าได้30 กัป 30 กัลป์ก็จะมีความสุขด้วยอายุวรรณะสุขะพละยศ อยู่ตลอด30 กัลป์ ไม่มีความเสื่อม เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำบุญกองบวช โดยเฉพาะท่านเจ้าภาพได้บวชลูกชายของตนเองให้เป็นภิกษุเนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมาก และเมื่อบุคคลได้บวชแล้ว โบราณท่านก็เรียกว่าเป็นบัณฑิตหรือว่าเป็นทิศ คำว่าทิศหรือบัณฑิตเนี่ยแปลว่าผู้ได้ผ่านการศึกษาเล่าเรียนแล้ว มีความรู้แล้วหรือว่าเป็นคนสุขแล้วถ้าบ้านเรา ผ่านการบวช ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้ว ถือว่ามีความรู้ทางโลกทางธรรมที่ดีแล้ว จากนั้นก็จะมีครอบมีครัวแต่งการแต่งงาน มีลูกมีเมีย แล้วก็จะใช้ธรรมะนั้นน่ะดูแล จิตใจดูแลครอบครัวของตนเองให้มีความสุขความเจริญ นี่ญาติโยมการบวชนี่มีประโยชน์มาก จะบวช7 วันบวช10 วัน15 วันเดือนหนึ่งหรือบวชเป็นพรรษา ก็ได้บุญได้กุศลมากขออย่างเดียวแต่ว่าให้เรานี่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม เชื่อฟังโอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นะก็จะได้อานิสงส์มาก การบวชเนี่ยได้อานิสงส์มากแต่ว่าโทษมันก็มากนะถ้าเราทำไม่ถูกก็เกิดโทษเกิดภัยมากเหมือนกับสิ่งใดที่มีคุณมากสิ่งนั้นก็มีโทษมากอย่างไฟเนี่ยญาติโยม ทำให้เราได้หุงต้มแกงให้แสงสว่างแต่ว่าไฟถ้ามันเกิดโทษไหม้บ้านไหม้เมืองก็พินาศฉิบหาย น้ำก็เหมือนกัน ให้เราได้ดื่มได้กินอุปโภคบริโภคแต่ถ้าน้ำท่วมก็พินาศฉิบหาย ลมก็เหมือนกันทำให้เรามีอากาศหายใจแต่ถ้าเกิดพายุเกิดลมพัดก็บ้านเมือง เกิดความเสียหาย นั่นนี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงว่าสิ่งใดมีคุณอนันต์สิ่งนั้นก็มีโทษมหันต์เหมือนกัน และอีกประการหนึ่งการบวชนี้ก็เป็นการอุทิศกุศลไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะนี่โบราณท่านว่าบวชเณรให้รู้จักนะ บวชพระให้รู้จักโม คำว่ารู้จักนะรู้จักโมก็คือบวชเณรให้รู้จักนะนะน้ำ ก็คือธาตุของแม่ บวชพระให้รู้จักโมก็คือโมธาตุดิน แทนคุณของพ่อ โบราณท่านพูดไว้เรื่องเกี่ยวกับการบวชเนี่ย ยกพ่อยกแม่ขึ้นจากนรก นรกที่พ่อแม่จะได้รับจากลูกเนี่ยท่านว่าเวลาเป็น พ่อแม่ยังเป็นอยู่เนี่ย บางทีก็ตกนรกเพราะลูกอย่างเช่นเวลาลูกไม่เชื่อถ้อยฟังความไปเล่นไปเที่ยว หรือว่าลูกเกเรไปหากินเหล้าเมายาพ่อแม่ก็เป็นห่วงอยู่ตลอดถ้ายิ่งลูกประพฤติไม่ดีเนี่ยพ่อแม่ก็ทุกข์ยากลำบากเลย ท่านถึงว่าลูกเนี่ย บางทีมันก็นำความทุกข์ยากลำบากนรกมาให้พ่อให้แม่ ทุกข์เพราะลูกเนี่ยท่านว่ามีอยู่3อย่างนะหนึ่งทุกข์เพราะไม่มีลูกเนี่ยถ้าไม่มีลูกเลยก็ทุกข์นะบางคน สองทุกข์เพราะลูกตาย ลูกตายก็เป็นทุกข์เหมือนกันสามทุกข์เพราะลูกชั่ว ลูกเกเร ญาติโยมว่าสามประเภทนี่ลูกอย่างไหนที่นำความทุกข์มาให้พ่อแม่มากที่สุดลูกไม่มีลูกเนี่ยก็ทุกข์อยู่แต่ว่าเราก็พอเอาธรรมะเอาอะไรไป อบรมฝึกจิตใจได้ทุกข์เพราะลูกตายก็ทุกข์อยู่ ปี2 ปี 3 ปี ก็ทุกข์เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมก็พอบรรเทาได้แต่ถ้าทุกข์เพราะลูกชั่วลูกประพฤติไม่ดีเนี่ย เกเรตีพ่อตีแม่เนี่ย กินเหล้าเมายาไม่เชื่อถ้อยฟังความพ่อแม่เนี่ยอันนี้ทุกข์อยู่ตลอดเลย ไปไหนมาไหนก็รังแกเบียดเบียนพ่อแม่ข่มเหงฆ่าตีพ่อแม่ เนี่ยลูกประเภทนี้นำความทุกข์มาให้พ่อแม่อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นนรกของพ่อแม่ พ่อลูกนี่ก็มีหลายอย่าง ไปเล่นไปเที่ยว เวลาลูกยังไม่เข้าบ้านพ่อแม่ก็คิดนะนอนไม่หลับที่นั่งร้อนที่นอนเป็นไฟโอ้ลูกไปไหนเนาะไปเล่นไปเที่ยวเกิดอุบัติเหตุหรือไปกินเหล้ามายาไปตีไปฆ่ากัน เมื่อเวลาได้ยินเสียงรถลูกเข้าบ้านสบายใจนอนหลับแล้ววันนี้ เนี่ยพ่อแม่ก็สงบเหมือนขึ้นสวรรค์นะ นี่ก็ทุกอย่างหนึ่งทุกอีกอย่างหนึ่งหรือว่านรกอีกอย่างหนึ่งท่านว่า พ่อแม่ ถ้าไม่ได้บวชลูกบวชหลาน ก็เหมือนกับว่าไม่มีลูกมีหลานได้จูงพ่อแม่ขึ้นจากนรกดังเรื่องของครอบครัวหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ว่ามีอาชีพในการเข้าป่าล่าเนื้อเบื่อสัตว์ อยู่มาวันหนึ่งพ่อเข้าป่าเสือก็กัดตาย ก็มีแต่แม่เลี้ยงลูกชายน้อยของตนเองมาเรื่อยๆ ก็พยายามคะยั้นคะยอให้ลูกนี่ ทำอาชีพเข้าป่าฆ่าสัตว์เหมือนตนเอง ก็เอาดาบเอาธนูหน้าไม้ใส่มือให้ลูกไปฆ่าสัตว์แต่ว่าลูกน้อยเนี่ยอายุ 7-8 ปีนี่ไม่ทำ แม่ก็พยายามบังคับ วันหนึ่งแม่อายุมากแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ย บ้านป่าบ้านดงก็ไม่มีอะไรอาชีพอะไรเนี่ยนอกจากเข้าป่าหาดักสัตว์มาฆ่ามาขาย ก็เลยเอาอาวุธหอกดาบนี่ใส่มือให้ลูกบังคับให้ไปฆ่าสัตว์ที่ขังไว้ ลูกก็ไม่ยอมทำ เมื่อไม่ยอมทำแม่ก็เฆี่ยนตีเอา ลูกชายน้อยนั้นก็วิ่งหนีโน่นไปฟากเขา ทางโน้นก็ไปเจอวัดก็ไปขอพักอาศัยอยู่กับหลวงตา เห็นว่าพ่อแม่ไม่ไปตามแล้วหลวงตาก็เลยบวชเป็นสามเณรให้ ผู้เป็นแม่ได้ทราบว่าลูกตนเองบวชก็ไม่ไปตามไม่ได้อนุโมทนาฟังเฉยอยู่ก็ทำอาชีพเข้าป่าล่าเนื้อเหมือนเดิมนะผู้หญิงนะ ไปหาดักสัตว์ไปหาฆ่าเนื้อมาขาย วันหนึ่งหาบเนื้อมาเป็นจำนวนมาก ก็เกิดความเหนื่อยล้าเห็นต้นไทรต้นหนึ่ง เป็นร่มรื่นดีก็เข้าไปนอนพักอาศัยอยู่ใต้ต้นไทร พอดีก็ค่อยหลับไป พอหลับไปก็ปรากฏว่าเหมือนมีนายมพบาลเนี่ยมาจับเอาไปโน่นสู่สำนักพญายม เมื่อไปถึงแล้วพญายมก็สอบถามเรื่องบุญเรื่องบาป ว่าเองได้ทำบุญทำกุศลอะไรไหม ไม่เคยทำ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเอามันไปโยนลงหม้อนรกว่าแล้วนายตำรวจนรกก็จับขาจับแขนแก่งบืดบืดบืดไปก็ปล่อยลงกลางหม้อนรก ก็ปรากฏว่ามีดอกบัวโผล่ขึ้นมารองรับร่างของนางนี้ไว้ นายยมบาลก็ว่าเอ้ามันเป็นอะไรเอามาไต่สวนดูซิบุญอะไร มีดอกบัวขึ้นมารองรับ ก็เอามาไต่สวนบุญอะไรเองเคยทำไหมผ้าป่าอะไรกฐิน ตักบาตรทำบุญอะไรเคยทำไหมไม่เคยทำถ้าไม่เคยทำก็เอาไปโยนหม้อนรกอีกว่าแล้วก็จับแขนคนหนึ่งจับขาแล้วแก่งบืดบืดไป ปล่อยให้ตกกลางหม้อนรก ก็มีดอกบัวโผล่ขึ้นมารองรับอีก มันต้องเป็นคนมีบุญนะแบบนี้ก็เอามาไต่สวนอีกบุญอะไรกุศลอะไรกราบพระก่อนหลับก่อนนอน อะไรนี่ไหว้พระนะโมสามจบนี่เคยทำไหม ไม่เคยทำ ถ้าอย่างนั้นก็บัดนี้เองตายแน่ ว่าแล้วก็โน่น ที่อยู่ของเอง ที่เองจะต้องไปตกนรกนางนี้ก็มองตามมือพญายมก็เห็นไฟแลบแปบๆขึ้นข้างหม้อนรกแดงๆ ก็จิตระลึกนึกถึงผ้าเหลืองของลูกตนเองที่บวชเป็นเณร เนี่ยเห็นไหมโยมเห็นผ้าเหลืองเห็นไฟแปบๆขึ้นเหลืองๆแดงๆ ก็เลยถามว่าอะไรนั่นเจ้าข้าแดงๆแปบๆขึ้นข้างหม้อนั่นอันนั้นละไฟนรกที่จะไหม้เองละ อันนั้นเป็นเหมือนกับผ้าเหลืองลูกของดิฉัน ที่ได้บวชเป็นสามเณร พญายมก็ว่าลูกเองยังได้บวชเป็นเณรอยู่หรือได้บวช นี่แหละเป็นบุญกุศล ที่มีดอกบัวโผล่ขึ้นมารองรับเนี่ยก็ด้วยลูกเองได้บวชเป็นเณร อานิสงส์ไม่ให้แม่ตกนรก ว่าแล้วก็อบรมนางคนนี้ ให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เลิกอาชีพในการเข้าป่าล่าเนื้อพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมอบรมแม่ของ เณรนี้จนเข้าใจแล้วก็เอามาปล่อยลงที่ใต้ต้นไทร แม่นั้นตื่นขึ้น ก็ตกอกตกใจว่าตนเองไปเจอหม้อนรกมา แล้วก็กลับบ้าน ปล่อยสัตว์ที่ขังไว้ แล้วก็เอาพวกธนูหน้าไม้เครื่องดักสัตว์ต่างๆเอาไปเผาไปทิ้ง แล้วเก็บสิ่งของต่างๆที่พอมี จากนั้นก็ <coughs> รวบรวมสิ่งของพอเก็บได้ก็เดินทางไป หาลูกเณรที่บวชกับหลวงตา แล้วก็ไปอยู่จำศีลอยู่กับลูกเณร ทีนี้พอเณรนั้นอายุได้พอที่จะบวชเป็นภิกษุ วันหนึ่งก็เลยฝัน มีพ่อเนี่ยมาหาเนื้อตัวเนี่ยโชกไปด้วยเลือด ได้รับความทุกข์ยากลำบากมาก ก็มาหาอยากได้ส่วนบุญกุศลกับลูกเณร เณรพอตื่นขึ้นก็เอาความฝันเนี่ยไปเล่าให้หลวงตาฟัง หลวงตาก็ว่าบัดนี้เณรอายุจะครบบวชเป็นภิกษุแล้ว สงสัยพ่ออยากได้บุญกุศลด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฝากอุปัชฌาย์ให้บวชเป็นภิกษุ วันต่อมาก็นำเณรไปฝากอุปัชฌาย์แล้วก็บวชเป็นภิกษุ จากนั้นสามเณรก็แผ่เมตตากรวดน้ำไปหาโยมพ่อ ที่มาขอส่วนบุญนั้น โยมพ่อนั้นได้รับส่วนบุญกุศล แล้วก็มีรูปร่างเป็นเทวดา มาล่ำมาลาลูกพระลูกเณรนั้น ว่าวันนี้พ้นจากความทุกข์แล้ว ก็ลาจากไป นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการบวชลูกบวชหลานเนี่ยได้อานิสงส์มากนะ ดังที่อาตมาพูดให้ฟังว่าบุคคลใดบวชลูกเป็นภิกษุ นี่ได้อานิสงส์ถึง32 กัปนะ บวชบุคคลใดบวชตนเองให้เป็นภิกษุเนี่ยได้อานิสงส์ถึง64 กัป คำว่ากัปเนี่ยหมายถึงอะไรนะอาตมาพูดให้ฟังแล้วก็คือเราจะได้อายุวรรณะสุขะพละยศ ที่ยืนยาวหรือว่า เกิดมาชาติใดก็จะมีอายุยืน วรรณะผ่องใส สุขะก็มีความสุขกายสบายใจพละก็มีกำลังแรงแข็งแรง ยศก็จะมียศมีอำนาจ อะไรดีกว่าคนอื่นเนี่ยอยู่ตลอดหลายกัปหลายกัลป์ ที่เราได้อานิสงส์ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเจ้าภาพได้บวชลูกของตนเองให้เป็นภิกษุ เนี่ยก็ถือว่าได้บุญได้อานิสงส์ ก็ดังที่อาตมาพูดนั่นแหละการบวชเนี่ยเป็นบุญเราอย่าไปดูถูกบุญนี่มันจะไปอุดหนุนค้ำชูถึงแม้เราจะมีฐานะอะไรที่ดีแล้วก็ตาม บุญก็จะไปอุดหนุนไปค้ำไปชูไปปกปักรักษา ให้เรามีฐานะมีอายุวรรณะดีขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนี่แหละญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นที่อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามานี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ในที่สุดหยุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพคือคุณโยมสมทรงโยมจันดีนาเสถียรพร้อมด้วยปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายทั้งหลาย ที่มีศรัทธาบวช ชายหลานชาย คือนาคณัฐบุตรนาเสถียรให้เป็นภิกษุในวันนี้ด้วยกุศลผลบุญที่ท่านได้ประกอบได้ทำนี้จงสำเร็จแก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าท่านเหล่านั้นทราบโดยญาณวิถีสิ่งใดก็ดีขอจงมาอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลนี้ถ้าตกทุกข์ก็ขอพ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนองท่านเจ้าภาพญาติมิตรแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ